สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ มุกก็ยังคงนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ คุณพิษอาภาจำนงเนียนประธานชมรมแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมคณะแม่บ้านหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ร่วมกับประชาชนที่มาปฏิบัติธรรม โดยมีพระครูโคสิทธิสุทธสอนเจ้าอาวาสประธานฝ่ายสงฆ์ดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะ เช่นการถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน สิบเจ็ด รูป ถวายน้ำดื่มสะอาดกองบัญชาการกองทัพไทย ทำความสะอาดสถานที่โดยรอบบริเวณศาสนสถาน พื้นที่ปฏิบัติธรรม ปล่อยพันธุ์ปลานานาชนิดจำนวน ห้าร้อย ตัว ทั้งนี้เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ตามโครงการบ้านวัดโรงเรียน การปฏิบัติภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ณ วชิรธรรมาวาส เลขที่ เก้าสิบเก้า ถนนขุมทอง ลำต้อยติ่ง แขวงขุมทอง เขตลาดกระบัง จังหวัดกรุงเทพ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลครูพาธรรม พร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ฝึกอบรม เข้าร่วมเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เทคนิคการทำปุ๋ยคอก ปุ๋ยน้ำ การทำน้ำยาอเนกประสงค์ สบู่ และแชมพู ในโครงการฝึกอบรม โครงการพระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ รุ่นที่ สี่ทับหนึ่ง ณ เรือนจำอำเภอทองผาภูมิ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี